ไอ้รถกระบะนี่ถ้าจะเอาไปล้างนี่ก็เอาไปล้างตรงปั๊มเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวไปโต้มาบอกว่าจะออกไปเลย
อืมบอกว่าของเฮียร้านยีนอะ
ไม่ต้องคิดนะโยม
ล้างให้ ล้างให้สะอาดสะอาดหน่อยบอกเขาขนาดนะ
ครับจอดเลย
บอกว่าช่วยล้างสะอาดสะอาดหน่อยนะของเฮียร้านยีน
ไม่มันฝุ่นมันเปิดประตูไว้ไงกระจกมันเอง
อืม บอกของเฮียร้านยีนเขาก็จะรู้เขาก็จะล้างให้สะอาดสะอาดเลย สวัสดีค่ะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันกับโปรโมชั่นสินค้ารายการนี้นะคะพี่ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิดรีวิวเลยแต่ลูกค้ามาซื้อหน้าร้านใกล้จะหมดแล้วค่ะ รายการนี้นะคะขายาวรวมชายหญิงพี่เป็นงานเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งนะคะรวมชายรวมหญิงกระสอบหนึ่งร้อย PCS ประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะ หนึ่งร้อย PCS ประมาณหนึ่งร้อยตัวราคาอยู่ในคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครรับรีวิวสอบนี้รีบแจ้งมาได้เลยนะคะใครรับรีวิวสอบนี้รีบแจ้งมาได้เลยใครอยากได้สอบใหม่รีบแคปหน้าจอคลิปนี้ไลฟ์นี้ทักแชทมานะคะเพราะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วจ้ะพี่จ๋าใกล้จะหมดแล้วอ่ะมา รีดเพิ่มกระสอบละสามร้อยบาทจ้ะพี่รีดเพิ่มกระสอบละสามร้อยบาทค่ะ งานสวยๆเบอร์หนึ่งภูมิใจนำเสนอ นี่นะไม่ได้เปิดเลยนะอย่างที่พี่เห็นนะว่าบูซ่ามากี่รอบนะ เนี่ยตู้มาตั้งเท่าไหร่แล้วไม่เคยเปิดสักครั้งเดียวนะคะไม่เคยเปิดเลยนี่คือครั้งแรกนะคะประวัติศาสตร์เลยก็ได้ นี่คือครั้งแรกพี่ ที่เปิด รีวิวรายการนี้
ฝ่าย
อ๋ออดัลตัวนี้งานเบอร์หนึ่งนะงานเบอร์หนึ่งนะคะ อ่ะถ้าพี่เคยเห็นหน้าเพจ Facebook พี่จะรู้เลยว่าหนูไม่เคยเปิดรีวิวรายการนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเปิดเลยนี่คือครั้งแรกในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ไม่เคยเปิดเพราะส่วนใหญ่คือเวลามาปุ๊บลูกค้าก็ซื้อหมดมาปุ๊บก็ซื้อหมดนี่นะคะมาลงตั้งเท่าไหร่ตั้งสิบกว่านะตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่แล้วนะคะเพิ่งลงแค่เมื่อวานเองนะ เพิ่งลงแค่เมื่อวานเองนะคะรีวิวสอบนี้ใครรับแจ้งได้เลยส่งฟรีนะคะโปรโมชั่นปกติแล้วรายการนี้ไม่รวมส่งค่ะพี่คะปกติรายการนี้ไม่รวมส่งแถมไม่เคยรีวิวอีกต่างหากค่ะพี่นะคะ รีวิวส่งฟรีใครอยากจะให้รีดบอกน้องแอดมินนะคะรีดกระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะตัวนี้เป็นงานรวมชายรวมหญิงค่ะใครอยากได้สอบใหม่รีบแคปรีบทักแชทแจ้งมาได้เลยนะพี่ก่อนจะหมดนะคะสามเดือนหนึ่งครั้งค่ะพี่หาสามเดือนหนึ่งครั้งถามว่ามาแต่ละครั้งเคยรีวิวไหมไม่เคยค่ะนี่คือครั้งแรกค่ะพี่ครั้งแรกเลยนะคะ มาชมงานกันค่ะ เปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้นเปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้น รีบทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ มา เป็นไงสวยไหม รวมชายรวมหญิง เบอร์หนึ่งนะคะตัวนี้กระสอบเบอร์หนึ่งนะคะไม่เคยเปิดเลยตกเฉลี่ยตัวละประมาณเท่าไหร่สี่สี่สิบเก้าบาทเนาะส่งฟรีต่างหากกระสอบเนี้ย อ่ะรีวิวส่งฟรีต่างหากนะพี่ รีวิวส่งฟรีต่างหากนะเสียงชัดไหมคะเสียงชัดไหมพี่ รีวิวส่งฟรีต่างหากนะโอเคชัดแจ๋ว <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะมา รวมผู้ชายรวมผู้หญิงนะคะพี่ขาตัวนี้เป็นกระสอบเบอร์หนึ่งในกระสอบไม่สามารถตอบได้นะว่าผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะไม่สามารถตอบได้นะคะหนึ่งร้อย PCS ก็คือประมาณหนึ่งร้อยตัวงานออกอะไรแบบไหนยังไงบ้างชมไปพร้อมๆกันค่ะเปิดกระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลยนะจ๊ะลีจ้ะพี่จ๋าเออ อ่ะรีดอย่างเดียวก็สวยแล้วค่ะเพราะตัวนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งค่ะพี่นะคะรีดอย่างเดียวก็สวยแล้วตัวนี้คืองานเบอร์หนึ่งนะคะขออนุญาตนะพี่นะรายการนี้ขอไม่ได้ถ่ายรูปลงโพสต์หน้าเพจ Facebook นะคะเพราะเนื่องจากรายการนี้สินค้านานๆถึงจะมีเข้ามาและมาในแต่ละครั้งก็จะหมดภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะลงตู้มาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กระสอบนะพี่นะลงเมื่อวานตอนนี้มีเหลืออยู่แค่สี่ลูกแล้วนะคะหมดเร็วมากค่ะพี่คะนะคะอาจจะไม่ได้ถ่ายเป็นรูป ลงให้พี่ๆชมเพิ่มเติมหน้าเพจ Facebook นะคะ หมดเร็วค่ะรหัสนี้หมดเร็วค่ะหมดเร็วมากนะคะงานสวยๆเบอร์หนึ่งค่ะสีเข้มๆนะคะสีเข้มๆเบอร์หนึ่ง หนึ่งร้อย PCS ประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะพี่นี่ค่ะเดฟนะคะผู้หญิงค่ะสีเข้มผู้หญิง อยากจะให้รีดพี่บอกน้องแอดมินนะรีดด้วยกระสอบสามร้อยรีวิวส่งฟรีค่ะรีวิวส่งฟรีค่ะ ใครรับ แจ้งได้เลยนะคะส่งฟรี นี่ ตกเฉลี่ยแค่สี่สิบเก้าบาทนะคะพี่ได้งานผู้ชายแบบนี้พี่ก็เอาไปคัดแยกเอาเลย พี่เอาไปคัดแยกขายเอาเลยหนูมั่นใจเลยว่าลูกค้าขายเนี่ยถ้าเป็นงานผู้ชายเนี่ยนะต่ำสุดเนาะก็สองร้อยแล้วเนาะ เนี่ยแล้วสีดำๆแบบนี้พี่เวลาที่หนูเปิดกระสอบนะเปิดกระสอบคัดแยกเฉพาะสีดำที่เป็นแบรนด์นะคะตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะหนูคัดแยกที่เป็นแบรนด์ให้ลูกค้านะคะแต่ตอนนี้หนูไม่ได้หนูไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดคัดแยกให้ลูกค้าเลยค่ะขายยกกระสอบอย่างเดียวเลยลูกค้าเอาไปคัดเอาเลย ทรงแบบพี่ดูขาเดฟเดฟพี่ขาเดฟเดฟค่ะขาเดฟเดฟยีนเข้มๆค่ะยีนเข้มๆเดฟเดฟนะคะ กระสอบลูกใหม่รีบแคปรีบทักแชทมานะพี่นะมีว่าอีกแค่สี่ลูกนะลูกใหม่นะหมดแล้วหมดเลยนะส่งฟรีเฉพาะกระสอบนี้ที่หนูเปิดรีวิวนะคะส่งฟรีเฉพาะกระสอบนี้ที่หนูเปิดรีวิวนะคะ ขาเดฟเดฟค่ะดูปลายขานะคะตัวนี้ของผู้หญิง เดฟเดฟเลยนะแล้วผู้หญิงไซส์สามสี่นี่โอ้ยหายากมากพี่หายากมากโอ้โหสไตล์ biker พี่สไตล์ biker ตัวนี้ผู้ชายผู้หญิงพี่ดำ
ในสายแดงสอง
เนาะมันดูไม่ออกเนาะทรงเนาะ โอ้โหพี่ดูหัวเข่านะทำเป็นนี้ สไตล์ขาดเดิมๆนะคะเล่นแบบแนว biker จ้ะ อ่ะ Old Navy ค่ะ Old Navy นะคะไซส์อย่างสวยเลยนะ เอวสามสิบสองยาวสามสิบสองพี่จ๋า Old Navy นี่ส่วนใหญ่จะเป็นผ้ายืดขากระบอกเล็กค่ะผ้ายืดขากระบอกเล็กไม่กระบอกเด็กก็เดฟมีแค่นี้แหละค่ะ Old Navy อืมสวยมากอะพี่นี่ขนาดยังไม่รีดนะสวยขนาดนี้นะถ้ารีดจะสวยขนาดไหนเนี่ยดูดิ สวยมากเลยอะ สวยมาก โอ้ เป็นไง แก๊ปจ้ะพี่จ๋าโหตัวนี้ผู้ชายนะคะกระเป๋าใหญ่ค่ะพี่หาแก๊ปนะนี่เอาไปคัดเอาไปแยกเอานะคะเอาไปคัดเอาไปแยกเอานะ สวยๆงามๆสีเข้มๆพี่ดูนะคะสีเข้มๆเลย เอาไปแยกเอาเลยค่ะพี่รีวิวส่งฟรีค่ะใครรับพิมพ์รับมาเลย ใครอยากได้สอบใหม่รีบทักแชทมานะคะตัวนี้งานผู้หญิงค่ะพี่หางานผู้หญิงนี่ก็ได้ทรงเอวสูงอยู่นะเอวสูงแล้วก็ผ้ายืดนะคะผ้ายืดสไตล์สีเข้มๆตัวนี้งานผู้ชายค่ะพี่หางานผู้ชายเอวสามสิบสี่ค่ะเม็กซิโกค่ะเออ เนี่ยกระสอบเบอร์หนึ่งชอบแบบเนี้ยชอบแบบเนี้ย คืองานมันไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเปื้อนอะงานมันไม่ค่อยเปื้อนอะงานเบอร์หนึ่งนะคะ ถือว่าสวย โหยงานผู้หญิงพี่เดฟเดฟและทำสไตล์เดิมๆค่ะสไตล์ขาดเดิมๆนะสกิดหัวเข่านะคะนี่ ขาดเดิมๆนะคะสีเข้มๆ ใครรับแจ้งมาได้เลยพี่จ๋าใครรับแจ้งมาได้เลยนะคะใครรับแจ้งมาได้เลยค่ะส่งฟรีจ้ะพี่ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้ made in ยู เอส เอ ค่ะ Lucky Brand นะคะงานผู้ชายค่ะ made in ยู เอส เอ ค่ะ นี่ เอาไปคัดแยกเลยนะคะใครเปิดได้ก็เอาไปคัดแยกเลยงานแบบไหนยังไงก็แล้วแต่นะคะตัวนี้เป็นงานกระดุมด้วยนะของผู้ชายนะคะ งานกระดุมผ้าสะอาดเลยค่ะ โอ้ เอวสามสิบสามพี่เอวสามสิบสามเนี่ย ขากระบอกเล็กนะคะทรงสลิมค่ะพี่ขากระบอกเล็ก อืม รีบทักแชทมานะคะรีบทักแชทมา รีบทักแชทมานะคะนี่ขาเดฟพี่จ๋าขาเดฟ ขาเดฟสีก็จะเป็นอ่าสียีนยีนเข้มแล้วก็ดำเนาะตอนนี้ เดฟเดฟพี่ดูดิโอ้โห อย่างสวยเลยอะ เดฟแล้วก็ดำแบบดำสวยมากอะดำสวยมากแล้วดิ ดำสวยมากเลยใช้ได้เลยนะ เบอร์หนึ่งนะคะไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ผิดหวังพี่งานเบอร์หนึ่งส่วนใหญ่จะ สวยงามทุกตัวค่ะเอวสูงพี่จ๋าเอวสูงตัวนี้งานผู้หญิงค่ะเอวสูงเป้ายาวนะคะเวลาผู้หญิงใส่ก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนทรงมัมอะไรเงี้ยเนาะเป้ายาวเอวสูงสูงนะคะทรงมัมเก็บพุงเก็บสะโพกเนาะ ได้หมดตัวนี้ก็เอวสูงจ้ะ เอวสูงนะคะเฮ้ยตัวนี้ป้ายมันคุ้นๆจังเลยอะ เหมือน เอช แอนด์ เอ็ม ไหมตัวเนี้ย ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม พี่จ๋า เอช แอนด์ เอ็ม หูยทรงแบบทรงตอนนี้ในช็อปยังมีอยู่เลยอะตัวนี้ ที่เขาเรียกอะไรอะกระบอกกระบอกอะเนี่ย เนี่ยพี่ คือถ้ามันอยู่ในกระสอบที่เป็นคูลอตคูลอตยีนอะ โหตกเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่ แปดสิบกว่านะ กระสอบที่เป็นคูลอตยีนอะแล้วนี่อยู่ในกระสอบนี้โห สี่สิบ สี่สิบเก้าบาท เอาไปคัดแยกเลยพี่ไซส์ก็สวย ไซส์สวยมาก ไซส์สวยมากเลยอ่ะแล้วเป็นขากระบอกใหญ่นะ วัยรุ่นชอบเนาะตอนนี้วัยรุ่นชอบมากเลยขาแบบนี้นะคะอ่ะ Wrangler ค่ะพี่ขา Wrangler ตัวนี้ Wrangler ผู้หญิงนะคะสีเข้ม Wrangler สีเข้ม นี่สียีนเข้มนะคะพี่สียีนเข้มนะสียีนเข้ม ตัวนี้งานผู้หญิงนะคะเดฟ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 ทำสไตล์เดิมๆสไตล์เดิมๆ เออตัวนี้ก็ผู้หญิงนะเอวสูงผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นทรงเอวสูงนะคะเอวสูงสีเข้มๆ ผ้าก็ สไตล์ขาดก็เจอน้อยนะสไตล์ขาดเดิมๆอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสไตล์ไม่ขาดนะคะเนี่ย ทรงขากระบอกวินเทจนะคะบางคนอาจจะเรียกทรงมัมก็ได้พี่ เดฟเดฟเลยค่ะเดฟเดฟตูดเป้าเต็มมากเลยอ่ะ โอ้โห ตัวอื่นไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตรงนี้สวยอ่ะ
มันมันนี่
โอ้อามานี่จ้ะพี่ อามานี่พี่ดูตรงตรงไอ้ไอ้นี่ดิมันเป็นเหมือนขนม้าเนี่ยเหมือนขนม้า แล้วดูโลโก้แบบเท่มากอะดูดิ ทำแบบเป็นขนม้าเนี่ย อามานี่โอ้โหยังสวยเลย อามานี่ผู้ชายนะตัวเนี้ย ไซส์สามสิบเอ็ดค่ะอามานี่ นี่ โหยังสวยอะยังสวยเลยอะ กระดุมก็เท่ค่ะพี่กระดุมก็เท่ ขาเดฟนะคะขาเดฟ เนี่ย ทรงแบบสไตล์ขากระบอกเล็กของผู้ชายอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็งานผู้ชายนะคะลี งานผู้ชาย เอวสามสิบแปดนะสามสิบแปดนี่ก็น่าจะใหญ่สุดนะคะพี่ใหญ่สุดลี โอเนวี่ค่ะโอเนวี่ผู้หญิงนะคะขาเดฟเดฟเอวสูงสูง ขาเดฟเดฟเอวสูงสูงผ้าสะอาดมากเลยอะผ้าสะอาดมากดูดิ ตัวนี้ลีวินเทจจ้ะพี่จ๋าลีค่ะโอ้ แบรนด์ออกดีนะแบรนด์ออกดีนะเบอร์หนึ่งใช้ได้เลย ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เปิดรีวิวนะถือว่าโอเคมากค่ะ ตัวนี้เอ๋ เป็น ขากระบอกเล็กนะคะน่าจะเป็นงานผู้ชายนะพี่นะไซส์เล็กสุดก็ประมาณสักยี่สิบแปดพี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะคะก็เล็กสุดส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของผู้หญิงค่ะ ตัวนี้งานผู้ชายค่ะ เฉลี่ยตัวละสี่สิบเก้าบาทพี่ แต่งานโอเคมากเลยอ่ะ อ่ะตัวนี้โอ๊ย ตัวนี้แปลกอ่ะ น่าจะเป็น ยู เอส นะ อ่ะนี่ป้ายแคร์ด้วยพี่งาน ยู เอส เอ Made in ยู เอส เอ ค่ะป้ายแคร์ค่ะโคตรวินเทจเลยตัวเนี้ยพี่ดูดิ แล้วเป็นงานกระดุมอ่ะแล้วพี่ดู belt หลังดิ พี่ดู belt ด้านหลัง โคตรวินเทจเลยอ่ะ ดูดิ โหยังสวยอ่ะแล้วดูป้ายนะคะเป็นหนังแบบหนังนิ่มๆอ่ะหนังนิ่มๆอ่ะ เนี่ย สวยเลยพี่สวยเลยตัวนี้ แจ่มอ่ะลีค่ะตัวนี้ลีลีสีเข้มค่ะเดฟค่ะของผู้หญิงค่ะลี ตูดเป้าเต็มนะ งานโอเคนะ กระสอบเบอร์หนึ่งนะคะรวมชายรวมหญิงค่ะเบอร์หนึ่งรวมชายรวมหญิง นี่ ผ้าแบบว่า เดฟเดฟยืดยืดเข้มเข้มพี่เข้มเข้มนะคะเข้มเข้ม สนใจครับรับกระสอบนี้แจ้งได้ค่ะพี่รับแจ้งได้ค่ะส่งฟรีค่ะพี่ค่ะ นี่ตัวนี้ผู้ชายนะคะผู้ชายกระเป๋าใหญ่ ขาเดฟมาก กระเป๋าใหญ่งานผู้ชายค่ะ เฮ้ยมันมีด้วยเหรอลิเวอร์พูลเนี่ย ตัวนี้ผู้ชายพี่ขาเดฟค่ะ ผ้ายืดขาเดฟ อ่ะใครรับรีวิวพิมพ์รับนะคะส่งฟรีพี่จ๋า ตัวนี้เป็นทรง cargo cargo ยีนไม่ค่อยเห็นค่ะพี่ ไม่ค่อยเจอค่ะเจอเจอน้อยค่ะ cargo ยีน กระสอบใหม่รีบแคปรีบทักแชทมานะคะพี่ขารีดเพิ่มค่าบริการเพียงกระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะโอ้เนวี่ค่ะพี่ สีก็ส่วนใหญ่ก็เป็นยีนกับดำเนาะถือว่าโอเคนะ ยีนกับดำ สีดำ เดฟเดฟผ้ายืดพี่เดฟเดฟผ้ายืดเดฟเดฟ สามหกสามแปดมีแต่สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะอันนี้ก็เจอตัวที่สองนะสามหก สามแปดตอนนี้เจอสามหกสามแปดมาสามตัวนะคะก็ถือว่า standard ปกติทั่วไปค่ะไซส์นะคะ แต่ผ้าสะอาดอ่ะผ้าสะอาดเลยนะผ้าสะอาด อืม ผ้าสะอาดงานโอเคมากเลย ตัวนี้งานผู้หญิงนะ Dockers เอวสูงวินเทจค่ะป้ายแคร์นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็น ยู เอส เอ นะคะ เป็นป้ายแคร์ค่ะ รายละเอียดครบเลย Dockers งานวินเทจค่ะพี่ กระสอบใหม่แจ้งแอดมินมาได้เลยนะพี่ Banana Republic ค่ะพี่หาตัวนี้ งานผู้ชายพี่ผ้ายืดผ้ายืดทำสไตล์ขาดเดิมๆสไตล์ขาดเดิมๆนะคะผ้ายืด โหตัวนี้ทรงมัมค่ะ ทรงมัมเอวสูง เวลาเปิดกระสอบทรงมัมนะจะเจอยี่ห้อเนี้ยบ่อยมากเลย สียีนแบบเข้มๆนะคะสียีนเข้มๆตัวนี้ผู้ชายพี่กระบอกเล็ก ของผู้ชายค่ะกระบอกเล็ก Skinny Premium ค่ะตัวนี้งานผู้ชายนะคะ Skinny Premium นี่ งานผู้ชายค่ะเดฟเลยพี่เดฟดำแบบ ดำมากอะดูดิ ดำมากเลยอะ เอวสามสิบสี่ค่ะตัวนี้งานผู้หญิงค่ะเดฟเดฟผ้ายืดยืดนะคะเดฟเดฟผ้ายืดยืด รีบแจ้งมานะคะใครรับรีบแจ้งมาบอสค่ะตัวนี้ของผู้ชายค่ะพี่ ของผู้ชายงานกระดุมด้วย ป้ายหนัง ผู้หญิงค่ะ ทรงคูลอตค่ะพี่เอวสูงสีเข้ม ได้หลากหลายสไตล์นะ พี่เอาไปคัดแยกเอานะ พาไปคัดแยกได้เลย พี่ดำกดพัดลมตัวนี้ให้ใส่หน่อยดิ อืม ตัวนี้ลอนดอน อาโรโพเทลของผู้หญิงโอ้ยขาโคตรเดฟเลยอ่ะ ขาเดฟมาก รหัสนี้ถือว่าโอเคนะคะ ไม่เคยเปิดเลยค่ะนี่คือครั้งแรกที่เปิดค่ะพี่ แมงโก้ค่ะ โอ้โหได้แบรนด์ดีได้แบรนด์ดีใช้ได้ใช้ได้แบรนด์ดี แมงโก้ตัวนี้น่าจะเป็นผู้ชายนะกระเป๋าหลังใหญ่นะเนี่ย ขาเดฟได้แบรนด์พรีเมียมเนาะ แบรนด์แบบพรีเมียมเลย ขาเดฟ เอวสามสิบสองนะคะตัวนี้ของผู้ชายค่ะพี่เรียกอย่างเดียวพี่พี่พี่ตามบอกขาข้างนึงออกไหมด้วย <laughs> เดี๋ยวลูกค้าว่ากางเกงขาไม่เท่ากัน แล้วตัวอื่นก่อนนะ เนี่ยพี่ดูดิผู้ชายพี่สีโคตรเข้มเลยอะแล้วขาเดฟมากเลยพี่ดูดิ เดฟมากเลยอะเข้มมากเลยพี่เข้มมากเลย เข้มมากเดฟมากเลยพี่ดู เข้มมากเลยเนาะ อ่ะตัวเมื่อกี้นะคะเอวสามสิบสองค่ะนี่นะคะขาเท่ากันนะพี่นะเดี๋ยวลูกค้าจะตกใจว่าทำไมเมื่อกี้ขาไม่เท่ากันนะมันอยู่ด้านในนะพี่นะ เนี่ยตัวนี้ก็ผู้ชายพี่สัดส่วนก็พอประมาณนะคะพอประมาณชายหญิง ขาขากันไปผู้ชายก็ได้ขาเดฟๆกระบอกเล็ก ได้หลายอยู่ค่ะ งานกระดุมของผู้ชายค่ะพี่งานกระดุม ผู้ชายผ้ายืดนะคะผ้ายืด ผ้ายืด อ่ะ ตัวนี้ผู้ชายผู้หญิงอะผู้ชายไหมกระเป๋าใหญ่นะ เดนิม skinny มันเป็นกระเป๋าใหญ่นะพี่นะตัวเนี้ยแต่ดูไม่ออกอะว่าชายหรือหญิงขาเดฟอะขาเดฟ เนี่ยขาเดฟ ตัวนี้งานผู้หญิงนะคะทำอ่าสไตล์เอวสูงค่ะ สีก็ถือว่าสวยงามนะพี่สียีนยีนเข้มแล้วก็สีดำ โทนสีที่เป็นสีอื่นๆน้ำตาลอะไรเงี้ยถือว่าน้อยค่ะน้อย งานสไตล์ไม่ขาดขายได้ตลอดกาล เดฟเดฟอ่ะดูดิ เดฟเดฟเลยอ่ะ เวลาลงโพสต์นะลูกค้าติดใจเลยนะรหัสเนี้ยถึงแม้จะไม่ได้เปิดรีวิวแต่ว่าลูกค้าคนที่เขาเคยเปิดอยู่เนี้ยเขาติดใจนะเขาชอบ เดฟเดฟเข้มๆเลยค่ะ รีวิวส่งฟรีค่ะรีวิวส่งฟรีใครรับบอกเลยรีวิวส่งฟรี ยังยัง
พี่มาอีวันกันนะ
ได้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 
ได้ได้พี่โก้ว่า
อะ อ่ะได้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 อ่ะแก๊ปจ้ะพี่จ๋าแก๊ปจ้ะแก๊ปผู้ชายค่ะเอ้ยไม่ใช่สิผู้ชายไหม ผู้ชายไหม ไม่แน่ใจอ่ะพี่กับ โอเคโอเคกระเป๋ามันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่อ่ะพี่ไม่เล็กไม่ใหญ่น่าจะเป็นทรงผู้หญิงนะ แต่ชอบตรงที่สีเข้มเนาะ อ่ะกระสอบลูกใหม่รีบแจ้งมาพี่จ๋ากระสอบลูกใหม่รีบแจ้งมา อืม ทักน้องแอดมินมาได้เลยนะคะแจ้งน้องแอดมินมาได้เลยนะคะ ตัวนี้งานผู้หญิงค่ะ งานผู้หญิงเอวสูงค่ะ เอวสูงงานผู้หญิงก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนเราเปิดกระสอบไอเนี่ยพี่ทรงมัมอะเอวสูงสูงอะ ตัวนี้เป็นรูปหัวกะโหลกด้วยยี่ห้ออะไรเนี่ย ของผู้หญิงค่ะพี่ ผู้หญิงเดฟเดฟนะคะเดฟเดฟ เซเว่น งานผู้หญิงนะตัวนี้ผู้หญิงผู้หญิงค่ะเดฟสีเข้ม โอเนวี่ค่ะโอเนวี่ตัวนี้น่าจะผู้ชายนะคะผู้ชาย เดี๋ยวขอดูก่อน บางทีมันยับยับอยู่ทรงอาจจะดูไม่ค่อยออกนะ นี่ แต่ได้เรื่องผ้าสะอาดนะคะผ้าสะอาด หมดแล้วก็คือ รอบหน้านะคะประมาณสามเดือนค่ะพี่หาครั้งหนึ่ง แล้วเวลามาในแต่ละครั้งก็คือไม่เคยได้เปิดไลฟ์เลยนะคะไม่เคยได้เปิดไลฟ์เลย หมดเร็วมากค่ะพี่หาหมดเร็วมากค่ะรหัสนี้นะคะ กระสอบไหมมีแค่สี่ลูกนะคะพี่ มีแค่สี่ลูก อืม ขาเดฟผ้ายืดค่ะ ขาเดฟผ้ายืด แคปหน้าจอแจ้งแอดมินทางแชทได้เลยนะคะรายการนี้ แคปแล้วแจ้งแอดมินทางแชทได้เลยนะคะ ดูงานไปก่อนค่ะ เพราะตัวนี้เท่อะ ตัวนี้เท่ ด้านหลังเท่มาก อ่ะแก๊ปค่ะ แก๊ปตัวนี้ผู้ชายค่ะพี่กระเป๋าใหญ่เห็นชัดเจนเลยนะ แล้วก็ถือว่าแบรนด์ได้ดีอยู่ งานถือว่าสวยอยู่ Express ตัวนี้ผู้หญิงค่ะ Express Express สีเข้มๆสีเข้มๆ ตัวนี้งานผู้หญิงเอวสูงค่ะพี่ เอวสูง ตัวนี้งานผู้หญิงผู้ชายเนี่ยกระเป๋าใหญ่ไม่แน่ใจอ่ะ นี่ตัวนี้งานผู้หญิงค่ะพี่ ตัวนี้ผู้ชายนะคะ Lucky Brand เอว สามสิบสาม ค่ะ Lucky Brand เอว สามสิบสาม ของผู้ชายนะคะ อืม ใครชอบก็จัดค่ะพี่หารหัสนี้ อ้าว Lucky มาติดๆกันเลยค่ะ Lucky Brand นะคะผ้ายืด ของผู้ชายค่ะพี่ค่ะผู้ชาย นี่นะคะ ตัวนี้ก็ผู้ชายพี่ผ้ายืดนะคะผ้ายืด ลูสเตอร์นะคะลูสเตอร์ก็งานผู้ชายค่ะพี่ งานผู้ชายนะคะลีค่ะตัวนี้ลีค่ะ แบรนด์ใช้ได้เลยนะ แบรนด์โอเคเลย ตัวนี้อะไรอ่ะ งานผู้ชายนะคะพี่หาตัวนี้ นี่ ขากระบอกเล็กผ้ายืดค่ะกระบอกเล็กผ้ายืด ตัวนี้งานผู้หญิงไหม งานผู้ชายนะคะตัวนี้งานผู้ชายค่ะผู้ชายกระเป๋าใหญ่ แนวเดินป่าโพสต์อยู่หน้าเพจ Facebook เลยพี่รายการที่เปิดจองตู้ตู้เกาหลีนะคะโพสต์อยู่หน้าเพจ Facebook เลยเปิดจองตู้เกาหลีมีงานเดินป่าแต่พี่ต้องดูรายการหมดด้วยนะเพราะว่าตอนนี้พวกกางเกงเดินป่าอะไรพวกนี้หรือว่าเสื้อกั๊กอะไรพวกนี้หมดแล้วนะคะแต่ถ้าเป็นเสื้อเมลเทนเสื้อเดินป่ายังมีอยู่ค่ะพี่ ลองลองดูหน้าเพจ Facebook ได้เลยนะคะพี่ค่ะ เออร์บันค่ะของผู้ชายพี่ตัวนี้ ตัวนี้ผู้หญิงนะคะน่าจะใหญ่สุดนะ สีเข้มค่ะเดฟ Lucky ของผู้ชายค่ะ Lucky Brand ตัวนี้เอ่อ เอ็น วาย จี New York ค่ะวินเทจของผู้หญิงค่ะพี่ วินเทจของผู้หญิงค่ะ Fendi Gross ของผู้ชายนะคะตัวนี้ โอเคค่ะพี่ ใครอยากได้กระสอบลูกใหม่รีบแจ้งมานะคะรีบแจ้งมา แคปหน้าจอคลิปนี้ไลน์นี้เลยพี่จ๋าทักแชทมาได้เลยนะทักแชทมาได้เลยนะคะกระสอบใหม่ตอนนี้ว่าอีกแค่สี่ลูกนะ ไว้แค่สี่ลูกนะคะหมดแล้วอีกสามเดือนค่ะพี่คะอยากจะให้รีดพี่บอกน้องแอดมินนะค่าบริการเพียงกระสอบละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะรีวิวไลฟ์นี้ขอตัวปิดไปก่อนนะพี่นะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับรหัสไปนะสวัสดีค่ะ